สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kanrawee Sangjan นะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือแอป Shopee ค่ะ แอป Shopee เป็นแอปซื้อสินค้าออนไลน์ที่ช่วยให้ผู้คนสะดวกสบายในการซื้อสินค้ามากขึ้นค่ะ ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าแอป Shopee มีบริการอะไรภายในแอปบ้างค่ะ
ค่ะแอป Shopee นะคะ เป็นแอปช้อปปิ้งที่ช้อปปิ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องออกจากบ้าน มีสินค้าหลากหลาย ตั้งแต่ของใช้ในชีวิตประจำวัน เสื้อผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ของแต่งบ้าน และก็ของอีกมากมายค่ะ มีโปรโมชั่นและโค้ดส่วนลดที่ทำให้คุณประหยัดได้มากขึ้น แล้วก็มีระบบรีวิวจากผู้ซื้อ ช่วยให้ตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจาก Shopee จะเป็นแอปช้อปปิ้งแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกเช่น Shopee Pay ระบบกระเป๋าเงินออนไลน์ที่ช่วยให้จ่ายเงินสะดวกและปลอดภัย ระบบ Shopee Live ถ่ายทอดสดขายสินค้าที่ให้คุณดูสินค้าและถามคำถามแบบเรียลไทม์ การจองตั๋วหนังในโรงภาพยนตร์ การจองเที่ยวบินทั้งในและต่างประเทศ การจองโรงแรมและที่พักในราคาพิเศษ บริการ Shopee Food สั่งอาหารส่งตรงถึงบ้าน สะดวกรวดเร็วและมีโปรโมชั่นเยอะ
ถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันที่ใกล้เคียงกันก็จะมี Lazada เจ ดี Central แล้วก็ AliExpress ค่ะ จุดด้อยของแอป Shopee ก็คือในช่วงที่จัดแคมเปญลดราคาสินค้า หรือว่าเทศกาลลดราคาสินค้า ตัวแอปอาจจะเกิดความล่าช้าค่ะ เนื่องจากมีผู้ใช้เป็นจำนวนมากค่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือแอป Shopee มีโฆษณาแล้วก็ การแจ้งเตือนที่เยอะเกินไปค่ะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกถึงความรำคาญหรือว่ารู้สึก ว่ารบกวนได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำเครื่องมือและบริการที่น่าใช้ในสังคม ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ